สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะวันนี้มาเที่ยวตลาดค่ะมาหาซื้อทุเรียนไทยค่ะแต่ในตลาดมีแต่ทุเรียนพม่าแล้วมาเจอรถคันนี้พอดีเดี๋ยวถามราคาดูค่ะ
အဲ့ဒါရှစ်ထောင်ဒါကတစ်သောင်းဒါ တစ်သောင်း ခွဲ
ตา ရှစ် ထောင်
ဒါကနှစ် သောင်း
တာ ကတတောင်းတာ ကတ တောင်းခွဲဟေးတတောင်းခွဲလည်းမစိုးဘူးနော်
ဒါကတစ် သောင်းခွဲ ဒါ နှစ်သောင်း
တာ ကနှစ်တောင်းနော်မလျှော့တော့ဘူးလား
ဒီကယူရင်တစ်သောင်းရှစ်ထောင်ပဲပေး
တောင်းရှစ်ထောင်တတောင်းခွဲပဲထားလိုက်လေ
ထောင်ခွဲကြော်မရလို့
နော်တတောင်းခွဲပဲထားလိုက်လေ
တစ်သောင်းရှစ်ထောင်ပဲပြိုင်ပြ
เออแต่นี้หมื่นแปดหมื่นแปดก็ประมาณประมาณร้อยร้อยแปดสิบบาทอันนี้เนี่ยสามหมื่นสามหมื่นก็ประมาณสามร้อยบาทก็คุ้มอยู่นะ
ဟိုဘက်ကခြောက်ထောင်ရှစ်ထောင်ဒါလေးကောင်းတယ်
อ๋อตาตาอ๋อตาขาเตซาโลยาล่ะตาอันนี้ส่งปลาเล่าท้าไปไหนเลย
ဒါလည်းရတယ်တခါလေးစားလို့ရတယ်
เออปลาเล่าท้าไหนเลย
အနည်းဆုံး
ငါးလုံးတော့မရှိတော့
ဘူးကကိုးထောင်ပဲပြ
อ่า
အနည်းဆုံးတော့တောင်းတော့
หมื่นแปดหมื่นแปด
နှစ်ဆယ့်ရှစ်ပဲပေးတယ်
น่าจะเชื่อน่าจะงาไปท้าอะไรเลยเนาะน่าจะงา
ရေလွှမ်းယူပါနဲ့
มันอยู่บุติตะลงไปอยู่ไหมน่าจะงาสองหมื่นห้าก็สองร้อยห้าสิบบาทตะขาได้ซาโลยาล่ะ
ခိုင်းစားလို့ရ
ไม่ยาเตยินเองอยู่เปลี่ยนไรไหมเอ๊ะปาอาตีเลยตากะประมาอาตี
ဒါ မော်လမြိုင်သည်ဗမာသည်
อ๋ออ๋อไม่ยาเดียว
ဒါနောက်ရက်လောက်မှရ
เนาเย็ดเรามาละฮะละ
ဒီနေ့တော့ မရသေး ရဆိုရင်တော့ဒီနေ့ရ
เออตาอมวานเน่เดี๋ยว
ဒီမှာမနေဘူးဒီကောင်ကောင်းတယ်
อืม
ဒီမှာမနေဘူးဒီမှာလေ
เออ
နှစ်လိုင်းသုံးလိုင်း လေးလိုင်းငါးလိုင်းအပြည့်ပါ
สอง สองพันห้า
တော့ခွဲ
อ่ะตาอยู่ไรไหมโอเค
ဒါနောက်ရက်ဆိုရပြီ
อ่ามันน่าเพียนยากล่ะมันน่าเพียนโอเคสองร้อยสองหมื่นห้าก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทโอเคเป็นทุเรียนพม่านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคนี่ส่วนอันนี้เขาแกะให้เลยห้าพันซัดห้าพันจัดก็ห้าสิบบาทเออก็โอเคอยู่ลูกเล็กมันน่าเพียนตะขาเตซาโลยาเตเนาะสองยี่สิบห้าโอเคเจซูปาโอเคได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองไปฝ่าดูนะคะทุเรียนพม่าค่ะ
อ่ะทุเรียนหอมแล้วนะคะเริ่มหอมแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะมาแกะค่ะจริงๆที่ไปเนี่ยจะไปหาซื้อหมอนทองนะคะหาซื้อทุเรียนไทยแต่ว่าแถวๆบ้านนี้มันไม่มีขายอะค่ะถ้าอยากจะกินหมอนทองก็คือต้องไปที่ ถนนสิบเก้าไชน่าทาวน์หรือไม่ก็ยันกินแถวโน้นค่ะซึ่งมันก็ต้องไปไกลเนาะ นี่ตอนนี้ไปที่ตลาดใกล้ๆบ้านนะคะเขาก็มีขายทุเรียนพม่านะคะ อ่าทุเรียนพม่า สวยภูสวยมากเลยอ่ะอืมสวยมากเลยนะคะนี่ ค่ะอันนี้เขาเรียกราคา สามหมื่นห้าพัน ก็สามร้อยห้าสิบบาทเขาไม่ขายเป็นกิโลนะคะเขาจะขายเป็นลูกลูกละ สามหมื่นห้าพัน สามร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่ก็ไปต่อเขา ต่อได้ สองหมื่นห้าพัน เออลดไปตั้งหนึ่ง หนึ่งหมื่นจัดนะคะ สองหมื่นห้าพัน ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นทุเรียนมะละใหญ่นะคะมะละใหญ่ หลายๆท่านคงเคยได้ยินคำว่ามะละใหญ่เนาะ มัมยะ แม่ค้าขายบุหรี่ นะคะเจ้าน้อยสุกเกษมมาเรียนที่มะละใหญ่ ก็ไปเจอมัมยะอ่า <laughs> นั่นแหละค่ะมะละใหญ่ ถ้าทุเรียนที่ขึ้นชื่อนะคะจะต้องเป็นทุเรียนมะละใหญ่ มังคุดเงาะที่ขึ้นชื่อก็ต้องเป็นของมอญรัฐมอญนะคะทางมอลำใหญ่ทางเยทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แป๊บหนึ่งก่อน เอ๊ะเขาบอกว่าให้แกะที่ตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นทุเรียนพม่า เนื้อ เนื้อมีน้อยนิดแล้วเมล็ดจะใหญ่ ก็จะหวานมันขมนิดๆ หรือว่ามีดมันเล็กไป หามีดอีกอันนึงไม่เจอ ลองอันนี้ดู คืออันนี้รู้เลยนะคะว่าปอกทุเรียนไม่เป็น <laughs> จริงๆอ่ะให้คนขายเขาปอกให้ก็ได้แต่ลูกที่นี้เลือกอ่ะ เอ่อมันยังไม่สุกนะคะวันนั้นอ่ะก็เลยเอามาไว้ที่บ้านสองวัน แล้วก็ มาปอกเอง ไอ้ยะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะแต่กลิ่นนี่หอมมากแล้วอะน้ำลายไหล เดี๋ยวหมอนทองไปไทยค่อยไปกินที่ไทยดีกว่ามีแพลนที่จะไปไทยอยู่ อืม นี่ โอ้ผู้สวย โอ้ น้ำลายไหลแล้วอะ อืม กำลังดี ไม่เละเกินไปนะคะ นี่กินได้หมดอะไม่ว่าจะเป็นหนังไก่หรือสุกๆชอบหมดนะฮะ อ๋อแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ พี่ท่านหนึ่งเนาะที่เห็นว่าเราชอบกินทุเรียนนะคะก็เลยส่งทุเรียนมาให้เนาะตอนนี้เนนๆก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะแต่นี้อยู่ย่างกุ้งนี้ไม่ได้กินแต่ก็ขอบคุณมากเลยนะคะเพราะที่บ้านคุณยายกับน้องสาวก็ได้กินนะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้ สองร้อยห้าสิบบาทก็คุ้มอยู่นะ นะคะ อืม สีกำลังสวย นี่ เคยสั่งออนไลน์มากินที่เขาปอกเรียบร้อยแล้วอะ มันเละเละมากแล้วก็กว่าจะมาถึงเราอะมัน มันเย็นแล้วค่ะแล้วอากาศมันร้อนด้วยเนาะก็เลยทำให้แบบทุเรียนนี่แบบเละมากเลย แบบทรงไม่สวยเลยแต่อร่อยอยู่ อืม อร่อยมาก หวานมันเหมือนหมอนทองเลยอ่ะ เปลือกหนาหน่อยนึงนะคะเปลือกหนาหน่อยนึงนี่ ไว้ไว้ ค่ะ นี่ได้แล้วนะคะก็รสชาติเนี่ย ไม่ขมเลยมันจะหวานเจี๊ยบเลยแล้วก็มันนิดหน่อยนะคะรสชาติเหมือนหมอนทองของประเทศไทยเลยนี่คิดว่าน่าจะไม่ใช่พันธุ์พม่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาน่าจะเอา กิ่งหมอนทองของไทยเนี่ยแบบมามาผสมกันนะคะเพราะว่าเวลาเขาขายในออนไลน์เขาก็จะบอกว่าทุเรียนพม่าประมาตีหรือไม่ก็หมอนทองตีนะคะหรือไม่ก็ พม่าหมอนทองผสมเขาจะเขียนอย่างนี้ขายอะเนาะพูไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะแต่ก็อร่อยมากเลยหวานเจี๊ยบเลย เมล็ดใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ อ่ะเมล็ดก็ค่อนข้าง ใหญ่ เนื้อบางมากเมล็ดเมล็ดค่อนข้างใหญ่ อืม อร่อยมาก ก็คลิปนี้ก็ลาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้นิได้ทำคลิปต่อไปได้เรื่อยๆเนาะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ